5 ราศีที่ช่วงนี้จะพลิกฟื้นกลับมาดีกว่าเดิม จะเริ่มจากราศีแรก ราศีแรกคือราศีมิถุน ราศีมิถุนในช่วงนี้จะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปการะคอยให้โอกาสหรือแนะช่องทางโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานและการเงินทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนจะโชคดีมีช่องทางการทำมาหากินทางโชคลาภทางด้านการเงินที่ดีกว่าเดิมอีกทั้งชาวลัคนาราศีมิถุนหากมีบุตรหลานบริวารก็จะช่วยส่งเสริมทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีการเงินการงานก็จะย่อมต้องดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ราศีที่2ที่จะกลับมาพลิกฟื้นดีกว่าเดิมในช่วงนี้ได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้คุณจะมีความสามารถและมีความมั่นใจมากกว่าเดิมทำให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานแม้ว่าที่ผ่านมาการเงินและโชคลาภของคุณอาจจะต้องรับภาระหรือเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรช่วงนี้คุณจะมีพละกำลังและกำลังใจและจะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีดังนั้นช่วงนี้ขอให้คุณมีความมั่นใจในตนเองฝ่าฟันอุปสรรคการงานของคุณก็จะสำเร็จลุล่วงแม้จะยากมากเพียงใดก็ตามคุณก็จะประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากบุคคลรอบข้างอย่างแน่นอน ราศีที่3นั่นคือราศีตุล ราศีตุลช่วงนี้คุณจะมีหน้าที่การงานและการเงินและโชคลาภที่ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะคนที่ได้ทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือการค้าการขายที่จะมียอดขายที่พุ่งปังมากยิ่งขึ้นชาวราศีตุลในช่วงนี้หากคบค้ากับคนต่างชาติต่างแดนต่างภาษาก็จะประสบความสำเร็จดีลอะไรก็จะประสบความสำเร็จขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองและเดินทางไปในทางที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีความมั่นใจคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องการงานและการเงินของคุณก็จะดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ราศีที่4นั่นคือชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรในช่วงนี้หากที่ผ่านมาคุณเหน็ดเหนื่อยหรือมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการงานและการเงินที่ผ่านมาคุณอาจจะวางรากฐานเกี่ยวกับการงานเอาไว้ค่อนข้างมากมายพอสมควรหรืออาจจะมีเป้าหมายเกี่ยวกับการวางงานเอาไว้ต่างๆนานาโครงการต่างๆของคุณในช่วงนี้หากคุณได้ลงมือและกระทำคุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางเอาไว้หากมีการเดินทางหรือการงานที่เกี่ยวกับแดนไกลหรือต่างชาติต่างภาษาก็จะสามารถดิวกันได้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณวางเอาไว้หากคุณดำเนินการตามเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จขออย่างเดียวคุณอย่าได้ลังเลช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสที่เหมาะที่คุณจะได้ลงมือทำหากคุณยังลังเลอยู่การประสบความสำเร็จของคุณก็จะลดน้อยถอยลงไปช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่คุณควรจะต้องรีบลงมือและคุณก็จะประสบความสำเร็จจะมีชีวิตและความมั่นคงเกี่ยวเรื่องการงานที่ดีกว่าเดิม ราศีสุดท้ายก็คือ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ผ่านมา อาจจะมีงานหนักหรืองานเหน็ดเหนื่อยที่จะต้องทำหรือวิ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของงานค่อนข้างมาก คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทำงานหนักเหลือเกิน แต่ผลตอบแทนมักจะไม่ค่อยได้รับ ช่วงนี้งานที่คุณทำที่ผ่านมาจะประสบความสำเร็จ คุณจะเริ่มได้รับลาภผลเงินทองหรือทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์ที่คุณได้วางหรือเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการงานที่ผ่านมา แม้ช่วงนี้คุณอาจจะยังต้องทำต่อไปอยู่บ้าง แต่เชื่อเถอะว่าการเงินจะค่อยๆเข้ามาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว บางคนอาจจะได้รับเงินหรือโชคลาภก้อนใหญ่ จากการงานและความเหน็ดเหนื่อยที่คุณได้ลงทุนลงแรงที่ผ่านมา ชีวิตคุณจะดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนอย่างที่คุณคาดไม่ถึง